สวัสดีครับ
ไปสุ่มเถอะ
เฮ้ยมานี่ก่อนดิเปิดคลิปก่อน
เล่นเยอะ
เปิดคลิปก่อนดี เฮ้ย เปิดคลิปกันก่อนดี
เล่นเยอะเนาะเราอ่ะ
สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อะไรอ่ะปะที
ผมเองกับตันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ แล้วก็อยู่กับโกคูแบ็กนะครับผมไม่ต้องห่วงครับ ส่วนดาบวิญญาณตอนนี้เขาดาบวิญญาณของเขาได้หายไปแล้วนะครับ กลายเป็นโกคูแบ็กเฉยเลยฮะ
เฮ้ยไม่ยังไม่หายเว้ยมันยังอยู่
อ๋อเฮ้ยเราอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะจ่าย Robux
ซื้อธนูสองร้อยสิบ Robux
ซื้อเลยเพื่อนซื้อเลยนายรวยอยู่แล้ว
พวกแต่ตอนนี้เราสามสิบ Robux เองนะ
เอาไปสุ่มเถอะสักที
เออ ไปสุ่ม
ช้าละ
เรามีอยู่สองร้อยห้าสิบแต่เราสุ่มร้อยห้าสิบอัน มา
เฮ้ยนายนายนายดูนี่นายดูนี่นายดูนี่
สาม อะไร
ปิ๊บ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ปิกโย
ในสุ่มแล้วเหรอ
สุ่มพร้อมกันดิมาสุ่มพร้อมกันมา
สาม
แป๊บนึงยังไม่สุ่มแป๊บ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 เลื่อนหาตู้แป๊บ
สอง
อ่ะถึงตู้แล้วถึงตู้แล้วมา
special special สาม
หนึ่ง
สอง หนึ่ง ไปกด
กดกันแล้วมาแล้ว
กดแล้วกดแล้ว
มาครับจะได้อะไรครับ
อุ้ยมาดูกัน จะได้ตัวดีไหม
นายได้อะไรนายได้อะไร
โกคูปล่อยพลังอะจึ๊บโอ้โห
โอ้อะไรวะเนี่ย
เกลือ เกลือ เกลือ
เกลือเหมือนกันเกลือเหมือนกันเกลือเหมือนกัน
เกลือ ใจฮิริโตะมาคิริโตะ
เกลือเหมือนกัน
เกลือทำไมอะเกม <coughs> ลาฟี่โซนโกค
เราก็เกลือ
ู โบจิเดอะล็อก
เราก็เกลือนะ
ปัง อิกิ
นายไม่ได้เกลือคนเดียวนั่นเอ้ย ห้าดาวครับน้องชาย
ห้าดาวห้าดาวห้าดาวแบบตัวธรรมดาใช่ไหม
ใช่ใช่
เออได้ ห้าดาวตัวอะไรอ่ะ
แต่ damage มันแรง damage มันแรงไอไอตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ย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 
ใช่ อะไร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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจออิจิโกะเจอเจออิจิโกะแบบแบบแบบร่างดำว่ะยังยังยังรอเล่นรอเล่น
อะไรของเขาอะอะไรอะ อะไรอะ ไหนอะ
มาได้อะไร
ไหนอะไหนอะ
ขอขอขอได้โบลูมาทำไมเนี่ย เฮ้ยจึ๊บไม่ยังเฮ้ยได้ได้ไอควีนมา ไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอทีครับ เร็วๆดิ ไม่เจออีกเว้ย เร็วๆ ไม่เจออีกไม่เจออีกเหรอ เอาจริงดิ
นายนาย
อุ้ย
นายนายนาย
ได้เจนอสเอามาทำไมเนี่ย
นาย
โอ้ได้เจนอสกระจกกระจกมา
นาย
อะไรเหรอ
หลังจากที่เราไล่เกลือเราคิดว่าเราจะ ตั้งรหัสใหม่
ทำไมอะ
เพราะมันเกลือไง
เฮ้ยได้ก็ดีแล้ว
ถามมันได้
มาครั้งสุดท้าย
ดีแล้ว นี่คือดีแล้ว
ปึ๊กโอ้ยตัวเดียวโอเคโอเคข้ามเลย
เกลือก็ดีแล้ว
ชึบ ได้มิกาสะมา เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยเอาไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปย่อยหมด เฮ้ยเฮ้ยได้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 ไอ้ตัวใหม่มาตัวตัวใหม่ เฮ้ยได้รีวันหนึ่งมา
มาเร็วนายจะเล่นเนี่ยเราเร็ว
เป็นหนึ่งป้า สุ่มครั้งสุดท้ายอยู่เนี่ย โอ้เกลือ
ไป
ไม่ได้ตัวสตาร์สักตัวหนึ่งเลย
เนี่ยเราได้ตัวเนี้ย นาย
<coughs> เกมเร็วมาก
มาเร็ว
ได้ห้าดาวนะ ได้มิกาซาได้ไอตัว อะไรไม่รู้แล้วก็ได้รีวันหนึ่งมา นี่จะให้ผมเป็นแบบ
เฮ้ยนายไปลงอินไป
อาชีนาเตโอชีนาเตโอโซโมนาโกริเต
ไปลง ลงอิน
โอเคครับ
มาลงอิน
ผมรู้สึกเศร้าเลยอะเกมเกมดีเกิน
เขาตั้งแต่มีแฟนไม่แตะเนื้อต้องตัวเราเลยใช่ไหมคะ
อ่ะ แบตผมหมด
กอดยังไง แค่กอด กอดไหล่ให้กำลังใจกันเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะคือการไม่แตะเนื้อต้องตัวตั้งแต่มีแฟนแปลว่าเขาซื่อสัตย์แล้วก็รักแฟนมาก
ชีนาเตโอชี
คำว่าไปเจอคนที่ดีกว่าเป็นคำปฏิเสธอย่างมีมารยาทแต่ยูต่างหากที่ไม่เก็ต
นาเตโอ โซโม โนโมริอา
ไม่ต้องรอค่ะเสียเวลาถ้าเขาเอาเขาเอาไปแล้วตอนที่เขาคบกับเราอ่ะเขายังโสดมาเลยอ่ะเขายังไม่เอาเลยพอมีคนอื่นเข้ามาเขาเลือกคนอื่นมากกว่ายูสถานะตอนนี้คือของตายค่ะเป็นได้แค่ที่ปรึกษาเวลาที่เขาไม่มีใครเขารู้สึกว่าทิ้งตัวลงที่นี่ได้แต่สิ่งที่ยูต้องการมันไม่ใช่แค่เพื่อนเมื่อต้องการแฟนเขาให้ไม่ได้อยู่รอก็มีแต่
เบอร์
ทำให้ตัวเองเจ็บและแถมปิดโอกาสตัวเองด้วย เราต้องใช้ชีวิตอย่าง ฉลาดเพื่อที่ฉลาดในการที่รู้ว่าเมื่อคนไม่รักเราอ่ะ เราต้องเดินออกมาเพราะมันจะทำให้เราไม่เสียเวลาแต่ถ้าเกิดยูอยากจะอยู่จุดนี้ ก็ได้ค่ะแต่ได้แค่เพื่อนฉะนั้น พี่รู้สึกว่าเสียเวลา
มีคนได้จุดใจกาเล่
เพราะเราไม่ใช่คนสำคัญในชีวิตเขาอยู่ให้ถูกที่ค่ะและเราจะมีค่า
หนูอะทำงานอยู่ร้านร้านหนึ่งได้ประมาณสองสามเดือนมันมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะที่เขาแบบมาคุยมาเล่นกันคือเขาอะมีปัญหากับแฟนเขาคือเขาก็มาปรึกษาหนูเรื่อยๆหนูก็คุยกับเขาจะเลิกงานนะคะเขาก็อาสาจะไปส่งหนูที่ห้องแล้วระหว่างทางก็คือคุยกันไปคุยกันมาเรื่อยๆอะค่ะพี่แล้วเขาก็พูดมาคำนึงว่าเออถ้าพี่ไม่สบายใจอะไรอะทักไลน์มาคุยกับหนูได้ไหมหนูก็เลยบอกว่าได้พี่ทักมาเลยถ้าพี่ไม่สบายใจอะไรอะอย่าเก็บไว้คนเดียวเขามาส่งหนูปุ๊บหนูก็โอเค
ไม่ต้องเอาทีมดีไปดิ เออทีมกระจอกไปทำไม
เข้าบ้านเขาก็กลับบ้านเขาไปคืนนั้นเขาก็ทักไลน์มาหาหนูก็คุยคุยคุยกันนะคะอยู่ดีเขาก็พูดขึ้นมาว่าพี่ชอบหนูพี่ชอบตั้งแต่วันที่หนูเข้ามาทำงานวันแรกแล้วแต่พี่ไม่กล้าบอกใครพี่ไม่อยากให้คนที่ร้านรู้ตั้งแต่วันที่หนูมาทำงานวันแรกอะหนูอะแอบมองพี่เขามาตลอดไม่ได้รู้สึกว่าชอบหรืออะไรอะค่ะแต่พอพี่เขาพูดคำนั้นออกมาปุ๊บอะใจมันเต้นรัวแบบรัวมากอะ
ดี
มันก็เหมือนคนที่เราแอบชอบมาแต่เอาความลับของเรา
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านั้นที่เขาไม่ชอบหนูอะหนูก็แบบเฉยๆนะ
อืม เบสซิ่งก็ไม่ดีไม่มี
เล่นอะไรกันปกติเลยอะค่ะก็คุยกันได้สองสามวันเขาก็เริ่ม
เกมตึงมากครับ ตึงจริงๆฮะ
ไปเขาก็เริ่ม
หาตัวดีๆอยู่
ไลน์ทักอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยหนูก็โอเคไม่ไม่มีอะไรพอมีอยู่คืนนึงหนูไปที่ ยวกินเหล้ากลับมากลับห้องก็ทักไปหาเขาว่าเออนอนยังเลิกงานยัง
ชีนาเตโอชีนา
อะไรแบบนี้ก็โทรคุยกับเขา
สมุ โนตานีเลย
ว่าทำไมช่วงหลังมาเนี้ยทำไมพี่ดูเงียบๆวะไม่เล่นไม่คุยอะไรเลยปกติเลยเขาก็บอกว่าพี่ไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันเกินเลยไปมากกว่านี้หนูก็เลยบอกว่าพี่เรายังไม่ได้อะไรกันเลยพี่มาปรึกษาเรื่องแฟนพี่กับหนูก็เท่านั้นพี่จะคิดมากอะไรทำไมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พูดแบบประมาณว่าเขา
ชีนาเตโอชีนาเตโอสมุ โนโกนีเด เด็กเด็กไปเด็กคนนั้นไปไหนแล้วนะ
คิดไปไกลอ่ะอยากจะหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้ไม่อยากคุยต่อในฐานะที่เราเป็นแต่เป็นแค่
เด็กคนนั้นก็ยังอยู่ เขาไปไหนของเขาอ่ะ
พี่น้อง
เขาไปแล้วงั้นผมไป พี พี ละ
แล้วทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งว่าคือคุยกันเรื่องแฟนเนี่ยค่ะเขา
ไปละทุกคนไปไปละไปกันดีกว่า ชีนาเตโอชีนาเตโอสมอเด็กคนนี้เลยมานี่มานี่ไอ้กดไอ้กด
แล้วตอนนั้นอ่ะหนูก็บอกว่าก็มารับสิแล้วก็ไปก็ความสัมพันธ์ที่สุดอะไรเงี้ยพอ
เอฟเด็กคน เอฟเด็กคนเอฟเด็กคนโอ้ยวิ่งวิ่งกันทุกคนวิ่งอีกแล้ววิ่งแล้วมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
ที่
ไม่ใช่เปิดโปรครับเปิดโปรเปิดโปรจิตาฮะ
วันหลังจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ
ปูหนูเตียวชีนาเตียว
อยู่นะแบบยังเล่นยังแกล้งยังอะไรอยู่พอผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งเขาเริ่มเงียบไม่เฮฮาไม่อะไรเลยทั้งๆที่หนูก็แบบ entertain เขาทุกอย่างอะที่แบบพยายามเล่นมุกพยายามยิงมุกให้
สม โนโกนี่ ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นนั่น
เขาเล่น
No one see me bro
แต่เขา ก็เงียบ
No one see me bro
เขาว่าพี่เป็นอะไรเขาบอกพี่ไม่ได้เป็นไรลูกเขาบอกว่า
Happy dan happy hand happy dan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 
ความ สัมพันธ์อะไรตรงนี้ไว้หนูบอกว่าหนูไม่ได้เสียใจอะไรเลยนะ
happy dan
แต่คือแบบเวลาที่อยู่ที่ทำงานอะพี่บอกให้หนูทำตัวปกติหรืออะไรอะหนูก็ทำแล้วแต่ทำไมพี่ทำตัวไม่ปกติทำให้หนูอึดอัดตัวหนูเอง
happy dan bo happy dan bo
หนูอยากรู้ว่าต้องทำตัวเป็นแบบไม่สนใจเขาด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังทำตัวปกติเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิมแล้วทีนี้เขาก็
นาเตโอชีนาเต
กับผู้หญิงที่ร้าน
สม นี่แค่นี้แหละ
มันอึดอัดเวลาเจอกัน
ชีนา มันมันรู้ได้ไงมันรู้ได้ไง
เขาจะแบบเล่นกับหนูถึงเนื้อถึงตัว
มันมาได้ไงมันตามมาได้ เฮ้ยเอเลนช่วยหน่อย ไอเอเลนเลี้ยว
แบบไปจีบผู้หญิงที่หนูรู้จักเป็นรุ่นพี่อะหนูไม่รู้สึกอะไรหรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ ไม่ค่ะพี่มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมหรอกค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์สมัยปกติอะผู้ชาย
ไปละไปละไปละ มันจะมีเด็กคนหนึ่งเข้ามาไม่ได้นะ
ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแต่เมื่อไหร่
ชีนาเตโอชีนาเตโอสม
แล้วอันเนี้ยของเขาเนี่ยชัดเจนว่า
นาแกนี่นะ ชีนาเตโอชีนาเตโอสม
ไม่มีค่า
นาแกนี่นะ
ด้วยความที่หนูก็ไปง่ายกับเขา
ชีนานาเน
ขนาดฉันมีแฟน
โอนานามา
มามีอะไรกับฉันได้เลยคือมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากคุยกับหนูเพราะเขากำลังจะจีบ
เน โอ นานาเน ชีนาเต
ฉะนั้นเขาก็ว่าได้แล้ว
ชีนาเตโอชีนาเตโอสมนามานิตา
แล้วเขาก็ไม่ได้รักแฟนอะไรขนาดนั้นด้วยเขาตอแหลตอแหลไปหมดเลยถ้าเขารักแฟนจริงๆอ่ะเขาเลิก
สม นามานิ
แล้วถ้าเกิดมีความสัมพันธ์รู้สึกผิดขึ้นมาเขาจะไม่จีบคนอื่นหรอกแต่จริงๆแล้วมันคือมันเป็นข้ออ้างในการบอกเลิกหนูแค่นั้นเองณวันนี้หนูไม่ต้องไปเรียกร้องพี่ช่วยทำตัวเป็นประโยชน์เพราะเขาไม่ได้เป็นอะไรกับหนูตั้งแต่แรกฉะนั้นวันนี้หนูเป็นตัวปัญหาสำหรับเขาเขารู้สึกว่ายิ่งอยู่ไกลเท่าไหร่ก็ยิ่ง
ตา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  ตาตาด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 า ดา ดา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 
กตัญญูหนู
ดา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  ไปแล้วครับคนก็มาวันนี้นะครับสำหรับเกม Hide and Seek ตึงๆนะครับ ก็ได้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมชนะแบบใสๆนะฮะ